กับเกตตี้ครั้งหนึ่งนะ อาจจะได้ยินเสียงอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า พี่เราเปิดเพลงไว้อยู่มาดูสไลม์กันเลยค่ะ สไลม์นะคะ เป็นสูตร นี่นะคะ เป็นสูตรน้ำยาล้างตานะคะ นี่ยืดมากเลยเพิ่งทำนะคะ ขึ้นชื่อว่าเพิ่งทำก็ต้องยืดอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะมาถ่ายกันอีกทีนะคะ ในต่อประมาณ1วันผ่านไปนะคะ ถ้าเราเล่นไปแล้วแล้ว1วันผ่านไป มันจะยืดอยู่อีกไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันจะยืดอยู่หรือเปล่า โอเค อันนี้ทำจากน้ำยาล้างตานะคะ แต่เราไม่บอกสูตรนะคะ น้ำยาล้างตา ล้างตา ไม่ใช่น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะ ไม่ใช่นะ เป็นน้ำยาล้างตา เสียงจิ้มฟินด้วยนะ เรามือเดียวอะ โอเค โอเค ไปละ บ๊ายบาย